นะครับ แล้วก็เน้น
อืม
Part of university.
จะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของคนในพื้นที่ด้วยอันนี้เป็นภาพเก่า ภาพนี้เป็นขบวนรับเสด็จรัชกาลที่ 6 เมื่อพ.ศ.
อืม
Since
2458 ครับ
Rama six,
รัชกาลที่ 6 เสด็จมาที่สายบุรี
สายบุรี
อันนี้ก็จะเป็นขบวนรับ เสด็จ
King Rama six came here to Saiburi.
จริงๆช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเป็นช่วงที่ พื้นที่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็น way of life
อืม
มันเป็นเรื่องราวของวิถีชีวิตมากกว่าเรื่องราวของศาสนาที่จะไป ตีว่ามันเป็นเรื่องราวของศาสนาแต่มันเป็น
Use
วิถีเลยไม่ว่าจะเป็น
King Rama.
เรื่องของการแต่งกายเรื่องหรือว่าเรื่องของพิธีกรรมความเชื่อดั้งเดิมที่ยังคงผสมผสานกันอยู่ นะครับเราจะเห็นว่าเรื่องการแต่งกายเนี่ยนะผู้หญิง100 กว่าปีที่แล้วนะครับนี่คือรูปแบบการแต่งกายของ เขา
What I
อืม
so
ปัจจุบันนี้ถ้าเราไปตามหมู่บ้าน
and dress up like this
เราก็ยังเห็นสภาพการแต่งกายแบบนี้อยู่
อื
and then women sing.
ม
นะครับคือมันก็ยังเป็นเรือความเป็นฮินดูอยู่ในนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาของพื้นที่3จังหวัดเราจะพูดถึงเรื่องโดยรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ
อ๋อ
นะครับ ขอบเขต
Natural resources, how people make a living.
ก็จะแบ่งเป็นพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ บอกขอบเขตของพื้นที่3จังหวัดเส้นสีเหลืองคือเส้นแบ่งเขตจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาส ครับแล้วก็
โอเค เป็นบางงาน
อันนี้คือเบตงเขตคนดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ที่นี่
เดิม
ก็จะเป็นมันนี้นะครับมันนี้
มันนี้ สเบล
ตอนนี้มานี้ก็อยู่ในโซนของยะลาและนารานะคะ
ใช่ครับแต่ว่าบางส่วน
สตูล
สตูล
ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วครับเพราะว่าอพยพไปอยู่ฝั่งมาเลเซียถ้าเป็นส่วนใหญ่
เดี๋ยวเนาะ อ๋อ
คือฝั่งกลุ่มของยะลากับกลุ่มพัทลุงเนี่ยสตูลเนี่ยจะเป็นคนละกลุ่มกัน
อ๋อ
ใช่ครับเป็นคนละกลุ่มกัน
เขา เห็นเขาบอกเขาแบ่งพวกกันด้วยเหรอมีใครบอกผม
ใช่ครับ คำว่าซาไกที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยก็เป็นเหมือนคำยืมมาจากมาเล
วัฒนไอ้วรรณคดีเหรอ อ๋อ
ซาไกซาแกในภาษาถิ่นมาเลแปลว่าทาสจริงๆแล้วเป็นคนคำที่คนมาเลเนี่ย
อ๋อเหรอ ดูถูก
เรียกคนกลุ่มนี้ว่าคล้ายๆกับ
อ๋อ
slave ก็คือเป็นทาสนะครับ
อ่าฮะ ครับ
เขาไม่ชอบว่าเราเรียกว่าซาไกเหมือนคำบูลลี่
อื มเป็นดูถูก
เขามีชื่อคือมันนิหรือมานิ
ครับฮะ มันเล็กน้อย
แต่ว่าคนพื้นถิ่นก็จะเรียกว่าอัสลีนะครับ กิจการนี่คือการทำเหมืองทอง
ผมไม่เคยรู้เลย สาย
แล้วก็อย่างที่
<laughs>
พนมเทียนนะ
คนที่เคยอ่านเพชรโทมาบอกว่า
ค่ะ
อ่ะ
location ส่วนใหญ่ในเพชรโทมาเนี่ยก็คือเส้นทางของการลำเลียงทองคำจากสายบุรีไปจนถึงสุขิริน
อ๋อ
ภาษาหลักๆสำหรับคนในท้องถิ่นที่ใช้ก็คือภาษาไทยถิ่นใต้
เกะเห
ที่ตากใบส่วนภาษามาลายูถิ่นเนี่ยก็จะมี2สำเนียงเหมือนกัน
อืม
สำเนียงฮูลูก็คือหรือว่าบริเวณชายทะเลลักษณะการออกเสียงค่อนข้างจะแตกต่างกันแต่คำเนี่ยอาจจะมีความหมายที่สื่อเหมือนกัน
อ่า
เมืองโบราณยะรังวัดช้างให้
อ่าเดี๋ยวช้างให้เรากำลังจะไป
พวกวังหนองจิกอะไรเงี้ย
พี่ง่วงนอนพี่อยากจะไปนอน
ช่วงเวลาของการ ประกอบเขาเรียกว่า พิธีกรรมที่มันสำคัญในชีวิตเช่นการประกาศตัวเป็นศาสนิกอะไรอย่างเงี้ยฮะแบ่งกันทำ ชุมชนพุทธทำเป็นผู้ชายมาหนึ่งตัวชุมชนมุสลิมก็ทำเป็นผู้หญิงมาหนึ่งตัวแล้วมาทำพิธีแต่งงาน น่าจะเป็น พิธีกรรมเกือบสุดท้ายแล้วก่อนจะเอาข้าวขึ้นยุ้งฉาง
ค่ะ
บอกว่ามีความเชื่อว่าที่ทำหุ่นผู้ชายหุ่นผู้หญิงมาแต่งงานแม้กระทั่งเรื่องการแต่งงานอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแทบจะหาดูไม่ได้แล้วเนื่องจากว่าการแต่งงานในสมัยนี้ก็คือกลายเป็น modern ไปหมดแล้ว
เมเดิลอ๋อ
ใช่ครับ ประเพณีที่เกี่ยวข้องกับการบวช เหมือนกันกับคนที่จะบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาเนี่ยต้อง20
อืม
ปีบริบูรณ์
อืม
อันนี้ของจริงไหมเนี่ย
อันนี้
ของปลอม
ที่ในอดีตคนเราในคนในท้องที่เนี่ยจะจัดแต่ว่าปัจจุบันนี้การแต่งงานแล้วก็นั่งบัลลังก์แบบนี้เราแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นรูปแบบของ modern หมดแล้ว
โมเดิร์นหมดเลย
นะครับ
Offering. No, not a real one. I asked him.
พื้นที่เช่นอาซูบออย่างเงี้ยครับ
มอริสเหรอนี่ใจความมอริสนะ
นี่มอริสใช่
มอริส
มอริส
มอริ ก็จะเหมือนผมรู้สึกมันก็เป็น อันนี้ถ้าเป็นในพื้นที่3จังหวัดเนี่ยก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่ ใช่ครับยังมีการถกเถียงกันอยู่ว่ามัน เช่นเดียวกันกับในพื้นที่ คนที่ เป็น